นิกเซนเคล็ดลับความสุขของชาวดัตช์ผู้ที่ได้ชื่อว่ามีความสุขมากที่สุดในโลก แล้วก็มีความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานด้วยค่ะ ซึ่งนิกเซนนะคะแปลว่าการไม่ทำอะไรเลยค่ะ ในโลกปัจจุบันที่แม้เราจะมีเทคโนโลยีช่วยให้เราสะดวกสบายทำงานได้ง่ายขึ้น แต่เราก็ถูกคาดหวังมากยิ่งขึ้นเช่นกัน เราทำงานอย่างเอาเป็นเอาตาย เราต้อง productive ต้อง multitask ต้องคิด ต้องสร้างสรรค์ ต้องทำงาน ต้องเรียนรู้เพิ่ม ต้องทำนั่น ต้องทำนี่ตลอดเวลา ก็อาจจะทำให้เรา burnout เหนื่อยแล้วก็ท้อได้เหมือนกันนะคะ วิธีนิกเซนแบบชาวดัตช์เนี่ยก็อาจจะช่วยให้เรารักษาสมดุลในชีวิตและจิตใจของเราได้ เพียงแค่จัดเวลานิกบ้างระหว่างวันนะคะ แค่ 3-5 นาที แล้วก็อาจเพิ่มเวลามากขึ้นก็ได้ ซึ่งเราจะนิกตอนไหนที่ไหนก็ได้ หากอยู่ในที่ทำงานก็นิกได้ค่ะ แค่พักหน้าจอหลับตาลงแล้วพักความคิด ปล่อยใจให้ล่องลอย อาจจะนึกถึงสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข หรือจะแค่นั่งมองสิ่งต่างๆ รอบตัว เวลานั่งรถ เวลารออาหาร รอรถไฟก็นิกได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะถัก knitting ทำงานอดิเรกที่ไม่ต้องใช้ความคิด หรือจะเดินเรื่อยเปื่อยชมวิวเมือง ชมวิวธรรมชาติ หรืออะไรก็ตามที่มันเหมาะกับเรานะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเนี่ย แล้วก็ทำโดยไม่มีจุดหมาย ไม่ต้องใช้ความคิด ไม่ต้องจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แค่ปล่อยใจให้มันสบายๆนั่นแหละค่ะ ซึ่งข้อดีของการ Nix นะคะ ไม่เพียงทำให้เราได้พักผ่อนสมอง ได้ดีท็อกอารมณ์ลบๆเท่านั้นนะ แต่ยังทำให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้เคลียร์สมอง ได้ทบทวนและทำความเข้าใจตัวเอง ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็บางทีเนี่ยไอเดียดีๆ ไอเดียใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นตอนที่เรา Nix หรือตอนที่เราอยู่เฉยๆเนี่ยแหละนะคะ เพราะถึงเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สมองยังคงประมวลผลข้อมูลต่างๆอยู่ดีค่ะ เรียกได้ว่าการนิกเซนเนี่ยช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของเราได้อีกด้วยนะคะ ลองหาเวลาสำหรับการนิกเซนระหว่างวันเพื่อคลายความเครียด คลายความกังวล แล้วก็ชาร์จพลังให้กับตัวเองดูนะคะ